สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ช่อง Puhrisa Astro นะคะ เป็นช่องที่ใช้โหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ แล้วก็ไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลนะคะ เข้ามา ช่วยในการทำนายดวงนะคะ เอาล่ะนะคะ วันนี้นะคะก็เหมือนเดิมนะคะ วันอาทิตย์นะนะคะ ก็จะมา ทำนายดวงนะคะของทั้ง สิบสอง ราศีนะคะในรายอาทิตย์นี้นะคะ พร้อมถึงกับพูดพลังงานนะคะของดวงดาวด้วยนะคะ ว่าตอนนี้นะดวงดาวบนท้องฟ้าแต่ละดวงอยู่ตรงไหนนะคะ มีพลังงานแบบไหนส่งผลแบบไหนนะคะ พลังงานของดวงดาวจะ impact เราในลักษณะไหนด้วยนะคะ ในช่วงอาทิตย์นี้นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะไม่ได้สนใจที่อยากจะฟังนะคะในเรื่องของดวงดาวนะก็สามารถ skip นะคะไปฟัง การทำนายดวงของราศีตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งแม่หมอจะแปะ time stamp ไว้ให้ข้างล่างนะคะ สามารถไปกดได้นะคะ ส่วนคนที่อยากจะฟังและสนใจที่จะฟังในเรื่องของดวงดาวนะคะในช่วงของอาทิตย์นี้นะคะ หรือว่าอยากจะศึกษานะ หรืออยากมีความรู้นะคะเล็กๆน้อยๆในเรื่องของดวงดาวก็สามารถฟังได้ตั้งแต่ต้นคลิปไปจนถึงจบนะคะ แต่ว่าเอาล่ะก่อนจะไปฟังกันอย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์นะคะ กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะนะคะ เอาล่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่านะคะ ในอาทิตย์นี้นะคะจะมีการเกิด New Moon นะคะเกิดขึ้นในราศีกุมนะ เอาล่ะนะคะแม่หมอจะขอพูดก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ New Moon คืออะไรนะ New Moon นะคะการเกิด New Moon เนี่ยมันคือจังหวะนะคะที่ดาวอาทิตย์นะคะและดาวจันทร์เข้ามากุมกันพอดีนะคะซึ่งมันพูดง่ายๆก็คือมันเป็นการเริ่มรอบใหม่ของพระจันทร์นั่นเองนะคะซึ่งมันก็จะ invisible บนท้องฟ้าคือเราจะไม่สามารถมองเห็นได้หรือเขาที่เขาเรียกว่าคืนเดือนมืดน่ะนะคะ ทีนี้เนี่ยนะคะ New Moon เนี่ยนะคะต้องบอกว่า New Moon ในหลักของโหราศาสตร์เนี่ยจะเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นใหม่เลยนะคะโดยเฉพาะการเริ่มต้นวางแผนสิ่งที่เราต้องการจะทำนะคะใหม่ๆในชีวิตนะคะแล้ว New Moon ในครั้งนี้เนี่ยค่ะเกิดขึ้นในราศีกุมนะคะที่ ยี่สิบสาม องศานะซึ่งเป็นจังหวะอย่างที่บอกว่าเป็นจังหวะเดือนนี้เป็นจังหวะที่ดาวหลายๆดวงเนี่ยเข้ามากองนะคะอยู่ในราศีกุมค่อนข้างเยอะนะคะดังนั้นเนี่ย New Moon ในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญแล้วก็ powerful มากๆนะคะน่าจะส่งผลนะคะอิทธิพลเอ่อโดยตรงถึงเราตั้งตั้งแต่เกิด New Moon มาเนี่ยไปไปจนถึงแบบสองเดือนเต็มหรืออาจจะเกินสองเดือนไปด้วยนะคะเพราะว่าพลังงานครั้งนี้มันค่อนข้างมีดาวใหญ่ๆและดาวเล็กๆเข้ามามีอิทธิพลถึงด้วยค่อนข้างหลายดวงนะคะดังนั้นพลังงานจะค่อนข้าง intense มากๆนะคะเอาล่ะนะคะ New Moon ในครั้งนี้นะคะเกิดขึ้นในราศีกุมนะอย่างที่บอกไปซึ่งราศีกุมเป็นสัญลักษณ์ของธาตุลมนะคะเป็นสัญลักษณ์ของ fixed sign นะคะดังนั้นเนี่ย New Moon ในครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลถึงเรื่องความคิดของเราโดยตรงนะคะจะเป็นจังหวะที่ทุกคนอาจจะรู้สึกถึงความต้องการนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงเป้าหมายใหม่ๆในชีวิตของเราในตอนนี้นะคะแต่ว่าด้วยดาวพุธนะคะที่เข้ามากุมด้วยและเดินถอยหลังอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะการวางแผนสิ่งต่างๆหรือการเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในชีวิตที่คุณต้องการเนี่ยนะคะ เอ่อมันจะเป็นจังหวะที่ คุณอาจจะไม่สามารถที่จะลงมือทำได้เลยนะคะเพราะด้วยความที่ดาวพุธเดินถอยหลังต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่เอ่อเป็นช่วงที่ไม่ใช่จังหวะที่ดีที่เราจะ เอ่อทำสิ่งใหม่ๆนะ launch สิ่งใหม่ๆนะคะจัดเออหรือว่าสร้างสิ่งใหม่ๆในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะดังนั้นเมื่อดาวพุธเดินถอยหลังในจังหวะนี้ที่เกิด new moon เนี่ยมันเป็นจังหวะที่ให้โอกาสนะคะกับทุกคนที่จะได้ต้องเอ่อมีโอกาสที่ดีที่จะวางแผนนะคะสิ่งต่างๆที่เราต้องการจะทำเป้าหมายของเราในชีวิตนะคะว่าเราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือสิ่งที่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงในชีวิตช่วงจังหวะเวลานี้ดาวพุธเขาบอกว่าให้เรากลับมาคิดนะคะหลายๆครั้งคิดคิดให้รอบคอบนะคะแล้วก็วางแผนให้ดีก่อนที่เราจะลงมือทำสิ่งต่างๆในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะแล้วก็หลายๆคนนะคะในช่วงในช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าดาวพุธเขาเข้าไปสู่ราศีกุมแล้วเขาไปเดินถอยหลังอยู่ตรงนั้นใช่ไหมคะแล้วมีนิวมูนเกิดขึ้นด้วยเนี่ยมีโอกาสสูงมากนะคะที่หลายๆคนอาจจะมีความคิดที่จะได้นำไอเดียนะคะหรือความคิดเก่าๆนะคะเป้าหมายเก่าๆอะไรเงี้ยกลับขึ้นมาเพื่อที่จะวางแผนใหม่นะคะมันอาจจะเป็นความคิดนะหรือเป้าหมายเก่าๆสิ่งที่คุณเคยอยากจะทำในอดีตนะคะแต่ไม่มีโอกาสได้ทำนะคะหรือลืมๆมันไปแล้วล่ะอย่างนี้นะช่วงจังหวะเวลานี้อยู่ดีๆหลายๆคนอาจจะปิ๊งขึ้นมาแล้วคิดที่จะเอามันขึ้นมาจัดการวางแผนนะคะแล้วก็ทำมันใหม่ในช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าถ้าถ้าจะทำถือว่าจังหวะเวลานี้เป็นจังหวะเวลาที่ดีที่คุณจะทำในเรื่องเหล่านี้นะคะและช่วงจังหวะเวลาที่ดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยนะคะที่เข้าไปกุมกับนิวมูนเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเป็นจังหวะที่ดีสำหรับใครหลายๆคนเหมือนกันนะคะที่ยังมีสิ่งต่างๆที่คุณยังค้างค้างอยู่ยังไม่ได้เคลียร์น่ะนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ จักรวาลเขาจะให้โอกาสคุณได้กลับไปเคลียร์สิ่งต่างๆนะคะที่คุณยังคงแบบค้างคาอยู่ยังไม่ได้จัดการปัญหาต่างๆที่อาจจะยังดึงขาคุณไว้อยู่ที่ทำให้คุณก้าวไปข้างหน้าไม่ได้อะค่ะนะคะสำหรับหลายๆคนที่อยากจะก้าวไปข้างหน้าที่อยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในตอนนี้แต่คุณไปไม่ได้เพราะคุณยังไม่ได้จัดการสิ่งเก่าๆที่มันยังค้างค้างอยู่ดังนั้นจังหวะเวลานี้ให้คุณกลับไปจัดการมันซะไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องอะไรก็ตามในช่วงจังหวะที่ดาวพุธเดินถอยหลังให้คุณกลับไปจัดการมันให้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะ โอเคต่อมานะคะ New Moon ในครั้งนี้นะคะจะเข้าไปทำมุม square นะคะหรือทำมุมเก้าสิบองศานั่นเองนะคะถึงดาวอังคารด้วยนะในจังหวะเวลานี้นะคะมันก็จะเป็นพลังงานที่จะส่งผลให้หลายๆคนเนี่ยนะคะที่ อาจจะอย่างที่บอกว่ามีเป้าหมายใหม่ในชีวิตตอนนี้ต้องการจะเปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆในตอนนี้เนี่ยค่ะด้วยโดนด้วยด้วยอิทธิพลของดาวอังคารก็จะอาจจะมาทำให้ทุกๆคนมีความรู้สึกเหมือน มีความต้องการอย่างมากที่จะ take action ทันทีหรือลงมือทำทันทีนะพูดง่ายๆคือดาวอังคารจะเข้ามาทำให้ทุกคนใจร้อนกับสิ่งที่ทุกคนต้องการที่จะทำนะคะหรืออยากจะสำเร็จกับมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะจังหวะเวลาที่ดาวอังคารเข้ามามีอิทธิพลถึงนี้นะคะมันจะทำให้คุณมีความต้องการที่จะอยากจะ take action ทันทีอยากจะทำทันทีทันทีแบบไม่อยากจะวางแผนคือคิดแล้วอยากจะทำเลยแบบนี้นะคะนะคะแต่อย่างที่บอกว่าจังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดาวพุธเดินถอยหลังนะคะดังนั้นเนี่ยนะคะมันเป็นจังหวะที่คุณนะคะมันมันเป็นจังหวะที่คุณจำเป็นนะจะต้องวางแผนทุกสิ่งทุกอย่างให้ดีนะคะคิดทุกสิ่งทุกอย่างให้รอบคอบก่อนที่คุณจะลงมือทำหรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเพราะอย่างที่บอกแล้วเมื่อจังหวะที่ดาวพุธเดินถอยหลัง นะคะไม่ใช่จังหวะที่ดีนะคะที่คุณจะลงมือทำสิ่งใหม่ๆเลยในตอนนี้นะคะแต่ด้วยอิทธิพลของดาวอังคารอาจจะมาผลักให้คุณรู้สึกแบบนี้นะคะดังนั้นเนี่ยอยากจะบอกว่าทุกคนนะคะถ้าจะทำอะไรในช่วงจังหวะเวลานี้ขอให้พยายามวางแผนและคิดให้ดีนะคะด้วยอิทธิพลของดาวอังคารที่เขาเข้าจะเข้ามาผลักเราน่ะนะคะให้เราจัดการให้เราทำทันทีเราอยากจะทำตอนนี้เราอยากจะลงมือตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยโดยไม่สนใจสิ่งสิ่งอื่นใดเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นเนี่ยมันจะยังไม่สามารถทำได้นะคะด้วยอิทธิพลของดาวพุธที่ยังเดินถอยหลังอยู่นะอย่างที่บอกไปนะคะ แล้วก็ด้วยด้วยอิทธิพลของดาวอังคารเนี่ยนะคะที่เข้ามาทำมุมถึงเนี่ยนะคะจะเป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะมีความมั่นใจในความคิดนะคะหรือมีความมั่นใจในมุมมองของตัวเองค่อนข้างมากนะคะ เลยอาจจะทำให้เป็นช่วงที่หลายๆคนอาจจะมีความกล้านะนะคะแล้วก็มีความต้องการที่จะแสดงความคิดของตัวเองออกไปแสดงในสิ่งที่ตัวเองต้องการออกมาทันทีอะค่ะโดยหลายๆคนอาจจะขาดการไตร่ตรองนิดนึงนะคะดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้ทุกคนอาจจะสังเกตนิดนึงว่าไม่ว่าคุณจะหลายๆคนนะอาจจะแบบเมื่อต้องไปขอความคิดเห็นใครหรือเข้าประชุมกับใครหรือไปติดต่อสื่อสารอะไรกับใครคุณลองสังเกตดูให้ดีว่าช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะเจอคนที่แบบเหมือนแบบ ค่อนข้างแบบ headstrong นิดนึงอ่ะหัวแข็งนิดนึงที่แบบพยายามที่แบบอยากจะแสดงความคิดของตัวเองออกมาแล้วมีความรู้สึกว่าความคิดของตัวเองถูกต้องแบบนี้นะคะมีโอกาสเป็นไปได้ที่จะเป็นแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกว่าช่วงจังหวะเวลานี้นะคะก็เป็นจังหวะที่เราจะต้องคิดจะต้องไตร่ตรองให้รอบคอบให้ดีนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารการพูดหรือการที่เราอยากจะลงมือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ตามเราต้องวางแผนให้ดีนะ นะคะดังนั้นก็ขอให้ช่วงนี้พยายามมีสตินะคะและคิดสิ่งต่างๆให้รอบคอบแล้วกันนะเอาล่ะนะคะในในในวันที่เกิดนิวมูนเนี่ยนะคะก็เป็นจังหวะนะคะที่ดาวศุกร์และดาวพฤหัสเนี่ยจะไปกุมกันพอดีด้วยนะคะซึ่งดาวศุกร์กับดาวพฤหัสซึ่งเขาเป็นดาวที่ส่งผลดีอยู่แล้วเมื่อเขาเข้าไปกุมกันเนี่ยจริงๆแล้วเขาส่งผลดีมากๆให้กับหลายๆคนนะคะช่วงจังหวะเวลานี้หลายๆคนอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะคะจากคนรอบข้างของคุณเองหรือจาก แฟนของคุณจากคนรักของคุณหรือจากเพื่อนฝูงของคุณอย่างเงี้ยมีโอกาสเป็นไปได้นะคะและโอกาสที่เข้ามามันจะมีโอกาสที่อาจจะเข้ามาแบบไม่คาดฝันด้วยนะคะเข้ามาแบบรวดเร็วเลยแบบ unexpected นะคะ เป็นไปได้ด้วยนะคะแต่ด้วยความที่ดาวศุกร์นะเขายังคงกุมกับดาวเสาร์อยู่ในอาทิตย์นี้นะคะแล้วก็ทำมุมถึงยูเรนัสด้วยดังนั้นเนี่ยช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยนะคะโอกาสและสิ่งต่างๆที่เข้ามานั้นเนี่ยนะคะมันอาจจะเข้ามาทันทีแต่ว่าคุณอาจจะรู้สึกถึงความล่าช้าของมันเหมือนว่าโอกาสเข้ามาแล้วล่ะนะคะแต่ว่าเรายังไม่สามารถทำได้นะคะอย่างเช่นหลายๆคนอาจจะมีโอกาสในเรื่องงานเข้ามาแต่เหมือนมันมีโอกาสเข้ามาเฉยๆแต่ว่าเหมือนมันยังไม่เกิดขึ้นจริงอะไรเงี้ยมันยังต้องรอเวลาไปอีกมันยังต้องยืดเยื้อออกไปอีกมันยังต้องยืดยาวออกไปอีกนะคะมันเป็นมันน่าจะมีในลักษณะแบบนี้ด้วยนะคะ รวมไปถึงเป็นช่วงที่หลายๆคนเนี่ยนะคะ ต้องบอกว่าเมื่อดาวดาวศุกร์กับดาวเสาร์มากุมกันแล้วทำมุมถึงยูเรนัสเนี่ยอยากจะให้เป็นช่วงจังหวะเวลาที่หลายๆคนอาจจะต้องพยายามหาความพอดีของตัวเองด้วยนะคะอาจจะเป็นช่วงที่คุณจะต้องมองความเป็นจริงให้มากนะว่าสิ่งไหนที่มันเป็นไปได้แล้วก็มันเป็นไปไม่ได้นะคะอะไรที่เกินจริงเราก็ไม่สามารถทำได้นะนะคะด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์ที่มาดึงเราไว้นะคะโดยเฉพาะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะหรือว่าเรื่องของความคิดนะคะเพราะด้วยความที่ดาวยูเรนัสเนี่ยนะคะเขาเข้ามาทำมุมถึงน่ะดาวยูเรนัสเนี่ยมันเป็นสัญลักษณ์มันเป็นมันเป็นพลังงานของการที่ คิดนอกกรอบอะอะไรที่อยู่ในกรอบเนี่ยนะคะจะไม่ทำจะไม่คิดจะคิดอะไรที่มันอยู่นอกกรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่มันนอกเหนือจากจากสิ่งธรรมดาสิ่งที่เขาเป็นกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยนี่คือนี่คือดาวยูเรนัสนะ แต่ด้วยความที่เขาถูกดาวเสาร์มาดึงไว้ก็อย่างที่บอกว่าช่วงจังหวะเวลานี้อะไรที่มันแบบ เอ่อ out of the box เกินไปที่มันดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เกินไปที่มันเป็นที่มันมีความรู้สึกเหมือนแบบว่ามันเกิดขึ้นจริงได้ยากแบบนี้นะคะช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะต้องพยายาม balance นิดนึงนะว่าสิ่งไหนที่มันเป็นไปได้สิ่งไหนที่มันเป็นไปได้นะคะเพราะด้วยความที่เสาร์กับยูเรนัสทำมุมถึงกันอยู่นะคะอย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานของการต้องการที่จะปฏิวัติปฏิรูปเปลี่ยนแปลงนะคะอย่างที่พูดไปอย่างคลิปที่แล้วแล้วว่าตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะหลายๆคนจะเห็นนะคะว่า มีมีหลายๆคนเลยมีหลายๆกลุ่มเลยออกมานะคะแสดงจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจนอย่างที่ได้พูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะคะใครยังไม่ได้ฟังย้อนไปฟังได้นะคะมันเป็นอิทธิพลของการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงนะนะคะเพราะดาวยูเรนัสเขาคือการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมทีนี้เนี่ยมันทำมุมกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วหลายๆคนอาจจะเห็นว่ามีหลายๆคนเนี่ยออกมาแสดงจุดยืนของตัวเองอย่างชัดเจนแล้วต้องการจะสร้าง community หรือสังคมหรือคนที่เห็นด้วยกับตัวเองนะนะคะเออคิดเหมือนกับตัวเองอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะขับเคลื่อนนะคะสังคมนั้นน่ะกลุ่มนั้นน่ะที่เห็นด้วยกับตัวเองไปข้างหน้าเพื่อที่จะไปเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นนะคะเรียกร้องการปฏิวัติให้เกิดขึ้นนะคะมันเป็นอิทธิพลแบบนี้แต่ด้วยพลังงานของดาวเสาร์เห็นไหมว่าหลายๆคนออกมาแสดงจุดยืนออกมาแสดงการที่ต้องการจะปฏิวัติต้องการจะเปลี่ยนแปลงก็จริงแต่มันยังมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีพลังงานบางอย่างหรือมีสถานการณ์บางอย่างที่เข้ามา เข้ามากั้นนะเข้ามาขวางไว้นะคะทำให้การเปลี่ยนแปลงหรือการปฏิวัตินั้นมันเกิดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นไม่ได้ทันทีต้องใช้เวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะถามว่าในจังหวะที่ดาวยูเรนัสกับดาวเสาร์มาทำมุมกันมันจะมีไหมการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติแม่หมอมองว่ามันเป็นพลังงานที่ค่อนข้างชัดเจนนะนะคะแม่หมอคิดว่ามันมีแหละนะคะการเปลี่ยนแปลงการปฏิวัติที่เราทุกคนต้องการจะให้มันเปลี่ยนต้องการที่จะปฏิวัติให้มันไปในทางที่ดีขึ้นแม่หมอมีความรู้สึกว่ามันเป็นไปได้นะคะแต่ด้วยอิทธิพลของดาวเสาร์เราจะต้องทำใจนิดนึงว่ามันอาจจะเกิดขึ้นช้านะคะหรือสิ่งไหนสิ่งใดที่มันเกินความเป็นจริงที่มันเกินที่มันจะสามารถเป็นไปได้เนี่ยนะคะมันก็อาจจะไม่สามารถทำได้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะดังนั้นเนี่ยแม่หมออยากจะพูดอะไรอยากจะบอกว่าเออมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนหลายๆคนในอาทิตย์นี้ค่ะจะรู้สึกถึงการอยากต้องการจะเปลี่ยนแปลงต้องการมีจุดยืนของตัวเองฉันต้องการสิ่งนี้นะฉันต้องการเปลี่ยนแปลงแบบนี้นะฉันมีความคิดเห็นแบบนี้นะแต่สถานการณ์ภายนอกไม่เอื้ออำนวยให้คุณทำดังนั้นความอึดอัดมันเกิดขึ้นในตัวเองนะคะเหมือนเราต้องการอะไรบางอย่างแล้วเราไม่สามารถทำได้ energy ในอาทิตย์นี้จะเป็นแบบนี้แหละนะคะว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแต่ทำไม่ได้นะรู้สึกอะไรมันรู้สึกเหมือน เนี่ยนะคะเหมือนจะระเบิดเหมือนยังต้องกดตัวเองไว้เหมือนยังต้องเก็บตัวเองไว้อย่างนี้นะคะแล้วยิ่งมีดาวอังคารเข้ามาทำมุมถึงอีกดังนั้นช่วงจังหวะเวลานี้จะต้องให้ระวังความ ความหัวรุนแรงของตัวเองนิดนึงหรือช่วงจังหวะเวลานี้คุณอาจจะไปเจอคนประเภทนี้เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องพยายามมีสติแล้ว พยายาม มีสติแล้วก็พยายามใจเย็นนะคะพยายามดีลกับทุกสิ่งทุกอย่างด้วยด้วยสติเพราะว่าพอดาวหลายๆดวงเข้าไปกุมอยู่ในราศีกุมอ่ะก็ต้องบอกว่าเขาเป็นธาตุลมนะเป็นสัญลักษณ์ของการแสดงออกอยู่แล้วนะคะแบบเอ่อแบบ mentally นะแบบการแสดงออกทางความคิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะดังนั้นก็ต้องระวังด้วยนะคะบางทีความคิดเห็นเราก็ไม่ได้ไม่ได้ตรงไปสักกับทุกคนหรอกบางอย่างที่มันที่มันไม่ควรจะพูดก็ก็อาจจะต้องมีสตินิดนึงในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะอืม เอาล่ะนะคะและช่วงจังหวะเวลานี้ที่ดาวเข้าไปกุมอยู่ในราศีกุมอย่างที่บอกว่าราศีกุมเขาเป็นราศีที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม out of the box อะ think out of the box อะค่ะแบบคิดอะไรที่มันนอกกรอบเป็นราศีที่เหมือนไม่ชอบอะไร pattern pattern เดิมๆสิ่งแบบเดิมๆที่เราทำกันมาอย่างที่บอกขอย้อนกลับไปอีกนิดนะคะ mention อีกนิดว่าเสาร์กับยูเรนัสทำมุมกันมาตั้งแต่ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมเราจะเห็นว่าปีที่แล้วเนี่ยมันมีหลายๆคนหรือหลายๆพลังงานในครั้งนี้มันส่งผลให้หลายๆคนอ่ะออกมาต้องการที่จะ break free อ่ะหรือทำลาย pattern บางสิ่งบางอย่างที่เราเคยทำกันมาแล้วเป็นระยะเวลานานนะคะนะคะแต่หลายๆคนไม่เห็นด้วยมีความรู้สึกว่าสิ่งสิ่งนี้มันจะต้องจบไปได้แล้วเพราะว่ามันดึงขาเราไม่ให้เราพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆหรือไปมองเห็นสิ่งใหม่ๆได้นะลองกลับไปดูกลับไปคิดดูว่าจริงหรือเปล่านะคะและพลังงานในปีนี้ก็ยังจะมีอยู่นะคะเดี๋ยวจะมาพูดละเอียดอีกทีนึงนะคะในวันที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ดาวสองดวงนี้จะมาทำมุมกันพอดีที่องศา exact พอดีเอาล่ะกลับมานะคะกลับมาในเรื่องของเราในอาทิตย์นี้ก่อนว่า นั่นแหละมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อราศีกุมเป็นราศีที่เหมือนแบบต้องการอิสระน่ะนะคะอะไรที่มันเป็น pattern เดิมๆอะไรที่มันต้องทำตามกฎตามระเบียบอะไรอย่างเงี้ยมากจนเกินไปราศีกุมบอกไม่ใช่ฉันไม่เอาใช่ไหมดังนั้นแม่หมอมีความรู้สึกว่าอาทิตย์นี้โดยเฉพาะคนที่ต้องทำงานน่ะหรือต้องอยู่กับอะไรที่เป็น pattern เดิมๆเป็นกฎเดิมๆเหมือนตื่นมาก็รู้แล้วว่าจะต้องทำอะไรตื่นมาก็รู้แล้วว่ามีหน้าที่อะไรต้องทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะรู้สึกถึงพลังงานครั้งนี้ค่อนข้างมากนะอาทิตย์นี้ลองสังเกตตัวเองว่าคุณจะรู้สึกเบื่อมากทำไมฉันต้องมาทำอะไร ตะแบบนี้ไปเรื่อยๆฉันรู้สึกถึงความไม่ตื่นเต้นฉันรู้สึกถึงความเบื่อหน่ายทำไมมันมีแต่อะไรเดิมๆอยากจะเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนแปลงอารมณ์นี้นะคะเอาล่ะนะในช่วงจังหวะเออในเรื่องของพลังงานบนดวงดาวก็น่าจะมีอารมณ์ประมาณนี้นะคะที่สำคัญในอาทิตย์นี้ก็คือนิวมูลละนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่ามันจะส่งผลยังไงถึงสิบสองราศีค่ะ โอเคสำหรับราศีเมษนะคะหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะหรือคนที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีเมษนะคะในอาทิตย์นี้นะเป็นจังหวะที่ดีนะคะที่สำหรับชาวราศีเมษนะที่จะเซตเป้าหมายใหม่ในชีวิตนะคะเป็นจังหวะที่ดีที่จะวางแผนนะคะที่ที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการจริงๆสักสักทีนะคะในช่วงจังหวะเวลานี้เป็นจังหวะที่คุณสามารถทำได้นะคะมุ่งไปเลยนะคะว่าอยากจะทำอะไรนะคะแล้วจัดการวางแผนให้ดีและจัดการลงมือทำได้เลยนะคะและเป็นช่วงที่ดีนะคะที่หลายๆคนอาจจะได้ มีการติดต่อสื่อสารกับคนที่เคยรู้จักอะไรอย่างเงี้ยหรือคนเก่าๆเพื่อนเก่าๆเราอะไรอย่างเงี้ยหรือมีมีโอกาสที่ connection เก่าๆหรือเพื่อนเก่าๆเราจะกลับเข้ามาแล้วค่อนข้างนำผลประโยชน์เข้ามาให้เราได้นะคะ โดยเฉพาะชาวราศีเมษนะในจังหวะเวลาอาทิตย์นี้เนี่ยโดยเฉพาะคนที่มีองศาตั้งแต่ สิบแปดถึงยี่สิบเก้า องศานะคะที่เป็นลัคนานะหรือถ้าเป็นราศีเกิดก็คนที่เกิดประมาณวันที่ เก้าถึงยี่สิบสอง เมษายนนะคะแต่จังหวะอาทิตย์นี้เนี่ยนะคะก็ต้องระวังในเรื่องการเงินนิดนึงเพราะจะเป็นช่วงที่การเงินอาจจะมีความวุ่นวายนิดนึงดังนั้นขอให้วางแผนการเงินให้ดีค่ะนะคะต่อมานะคะราศีพฤษภนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะในอาทิตย์นี้นะคะเป็นจังหวะที่ดีที่ชาวราศีพฤษภจะมาวางแผนการงานใหม่นะคะและเป็นช่วงที่คุณ จะได้กลับไปสะสางปัญหางานหรืองานที่ยังค้างค้างอยู่หรือที่ยังมีปัญหาอยู่หรือที่ผ่านมางานนี้มันยังไม่เสร็จอะไรอย่างนี้นะช่วงจังหวะเวลานี้เป็นจังหวะที่คุณจะต้องกลับไปจัดการนะคะและแม่หมอแนะนำว่าให้ไปจัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยซะนะคะก่อนที่คุณจะไปมองหาสิ่งใหม่ๆนะคะเพราะจังหวะช่วงเวลานี้นะคะ สำหรับชาวราศีพฤษภหลายๆคนอาจจะต้องการการเปลี่ยนแปลงในชีวิตแล้วล่ะนะคะด้วยอิทธิพลของดาวยูเรนัสนะคะที่เข้ามากลุ่มลัคนาอยู่นะคะดังนั้นหลายๆคนอยากอย่างที่บอกว่าถ้าคุณต้องการสิ่งใหม่ๆตอนนี้คุณต้องกลับไปเคลียร์สิ่งเก่าๆให้เรียบร้อยก่อนนะคะณจังหวะเวลานี้ในอาทิตย์นี้ค่ะโอเคนะคะต่อมานะคะราศีเมถุนนะคะคนที่เป็นลัคนาเมถุนนะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมถึง ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนค่ะนะคะในอาทิตย์นี้นะคะเป็นจังหวะที่คุณจะมองหาสิ่งใหม่ๆนะได้หรือเป็นช่วงที่คุณต้องการที่จะวางแผนนะคะเรียนรู้หรือศึกษาบางสิ่งบางอย่างเพิ่มเติมในช่วงจังหวะเวลานี้แล้วคุณสามารถทำได้ด้วยนะคะใครที่สนใจอยากจะศึกษาบางสิ่งบางอย่างมานานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีหรือ เล็งหนังสือไว้เล่มนึงอยากจะซื้อมาอ่านนานแล้วแต่ไม่มีโอกาสสักทีจังหวะเวลานี้อาจจะเป็นจังหวะที่คุณแบบจัดจัดไปเลยนะคะช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสเป็นไปได้ที่คุณจะได้วางแผนหรือเอ่อศึกษาสิ่งใหม่ๆหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณอาจจะมีความรู้สึกว่าอยากจะ ศึกษาบางสิ่งบางอย่างให้ลึกซึ้งมากกว่านี้นะคะเพื่อที่จะมาพัฒนาตัวเองหรือเป็นประโยชน์กับตัวเองในเรื่องของงานในอนาคตแบบนี้ก็ได้นะคะอืม รวมไปถึงจังหวะนี้นะอาทิตย์นี้ราศีเมถุนใครที่ต้องการจะวางแผนเรื่องการเดินทางการจัดการการจัดการกับเอกสารเรื่องการเดินทางนะสามารถจัดการได้เลยนะคะช่วงจังหวะเวลานี้ถือว่าดีค่ะนะคะต่อมานะคะราศีกรกฎนะคะคนที่เป็นลัคนานะหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสองมิถุนายนถึงยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะนะคะช่วงอาทิตย์นี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎหลายๆคนอาจจะมีโอกาสวางแผนในการลงทุนใหม่ๆนะโดยเฉพาะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกสนใจที่อาจจะ ลงทุนในกรมธรรม์นะคะซื้อประกันช่วงจังหวะเวลานี้มีโอกาสนะคะหรืออยากจะลงทุนร่วมกับคนอื่นพวกจอยไฟแนนซ์อย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ในอาทิตย์นี้ในจังหวะนี้หลายๆคนเนี่ยมีโอกาสที่จะต้องเข้าไปจัดการเกี่ยวกับเรื่องเงินก้อนเงินมรดกอย่างนี้มีโอกาสนะสำหรับหลายๆคนนะคะหรือว่าเงินที่เกี่ยวกับกฎหมายนะหลายๆคนอาจจะอย่างที่บอกนะคะใครที่ตอนนี้เหมือนแบบมีการฟ้องร้องอยู่หรือว่าอาจจะมีการหย่าร้างแล้วต้องแบ่งสมบัติหรือแบ่งเงินช่วงจังหวะเวลานี้เข้าไปจัดการปัญหาเหล่านี้ได้นะคะแต่ว่าอาทิตย์นี้ให้ระวังหน่อยสำหรับคนที่ต้องเซ็นเอกสารสัญญาอะไรทุกชนิดในในจังหวะเวลาอาทิตย์นี้ให้ระวังให้ดีนะ โอเคต่อมานะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะคะหรือคนที่เป็นลัคนานะหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่คุณอาจจะมีการวางแผนจัดการนะในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะสำหรับคนที่อาจจะมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้นะคะมีปัญหาจุกจิกจู้จี้อะไรเงี้ยความสัมพันธ์มีปัญหาขึ้นลงอะไรเงี้ยช่วงจังหวะที่เกิดนิวมูนในครั้งนี้และดาวพุธเดินถอยหลังเนี่ยนะคะเป็นช่วงจังหวะที่ดีนะที่คุณจะกลับมาจัดการเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหานะคะหรือหลายๆคนอาจจะมีโอกาสตัดสินใจเริ่มต้นใหม่เรื่องความสัมพันธ์ในช่วงจังหวะเวลานี้ก็เป็นไปได้นะคะและเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสที่ดีนะในการเซ็นสัญญาต่างๆใครที่รอเซ็นสัญญาเรื่องงานก็แล้วแต่เรื่องอะไรก็แล้วแต่ช่วงจังหวะเวลานี้นะคะค่อนข้างดีนะแต่ขอให้พยายามรอบคอบกับพวกเอกสารสัญญานิดนึงเพราะช่วงนี้ดาวพุธยังเดินถอยหลังอยู่นะคะโอเคค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะคะคนหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมถึง ยี่สิบเอ็ด กันยายนนะคะช่วงอาทิตย์นี้นะชาวราศีกันหลายๆคนอาจจะลุกขึ้นมาจริงจังกับการดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะลุกขึ้นมาวางแผนนะคะเออจัดตารางชีวิตรูทีนของตัวเองให้เป็นขั้นเป็นตอนว่าจะทำอะไรบ้างแบบนี้นะจังหวะนี้อาจจะมีโอกาสเป็นแบบนี้นะคะแล้วก็ลุกขึ้นมาซีเรียสเรื่องอาหารการกินมากขึ้นเรื่องของ nutrition ที่ตัวเองจะจะเอาเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าจังหวะเวลานี้หลายๆคนอาจจะต้องการดูแลตัวเองและอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ให้ดูดีขึ้นในช่วงจังหวะเวลาอาทิตย์นี้อย่างเงี้ยนะคะก็เป็นไปได้นะโอเคต่อมานะคะราศีตุลนะคะลัคนาราศีตุลหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนถึง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะช่วงจังหวะอาทิตย์นี้เนี่ยเป็นช่วงที่คุณอาจจะนำเอาสิ่งที่คุณชอบหรืองานอดิเรกของคุณเนี่ยขึ้นมาวางแผนเพื่อที่จะทำให้มันเป็นอาชีพหรือทำให้เกิดประโยชน์กับคุณจริงๆในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะเป็นจังหวะที่ดีทำได้เลยนะคะโดยเฉพาะหลายๆคนอาจจะนำไอเดียเก่าๆหรือสิ่งที่ตัวเองคิดไว้นานแล้วล่ะนะคะขึ้นมาวางแผนจริงจังสักทีปัดฝุ่นนะคะวางแผนจริงจังเลยในช่วงจังหวะเวลานี้นะคะแล้วก็เป็นจังหวะที่ดีมากนะคะ ใครที่คิดจะวางแผนในเรื่องของการอยากจะมีลูกหรืออยากจะมีน้องในช่วงจังหวะเวลานี้ทำได้ค่ะนะคะ ต่อมานะคะราศีพิจิกนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ ช่วงอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่ดีที่คุณจะเคลียร์ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวกับบ้านแล้วก็ครอบครัวนะคะหรือแม้แต่ที่อยู่ของตัวเองนะทุกอย่างเลยที่เป็นเรื่องพวกนี้นะคะ หรือแม้แต่ปัญหาเก่าๆในชีวิตที่เรายังไม่ได้รับการแก้ไขช่วงจังหวะเวลานี้คุณจะต้องกลับไปแก้ไขเรื่องเหล่านี้ค่อนข้างเยอะนะคะรวมไปถึงเป็นจังหวะที่คุณเองนะอาจจะมีความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์ได้สำหรับคนที่มีคู่แล้วในช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์น่าเบื่อไปนิดนึงแล้วก็มีความรู้สึกว่าอยากจะให้ความสัมพันธ์มันตื่นเต้นมากกว่านี้นะคะเป็นไปได้นะในช่วงจังหวะอาทิตย์นี้ค่ะ ราศีต่อมานะคะราศีธนูนะลัคนาราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนถึง ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะอาทิตย์นี้จะเป็นช่วงที่คุณอาจจะมีโอกาสนะได้กลับไปเจอหรือติดต่อสื่อสารกับคนเก่าๆที่เราเคยรู้จักละนะคะหรือว่าเป็นช่วงที่เราจะต้องกลับไปติดต่อสื่อสารหรือเอ่อพูดคุยนะคะกับบรรดาญาติพี่น้องของเราเยอะนิดนึงนะคะแต่สำหรับชาวราศีธนูเนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าช่วงจังหวะเวลาอาทิตย์นี้นะคะมีเกณฑ์วางแผนการเดินทางนะคะที่เป็นการเดินทางระยะใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยหรือมีการวางแผนสิ่งต่างๆในตอนนี้ที่ ที่อาจจะมีการอบรมถ้าเกิดมีการอบรมนะคะหรือว่า จะมีการปฐมนิเทศอะไรอย่างเงี้ยช่วงจังหวะเวลานี้สำหรับชาวลัคนาราศีธนูอาจจะมีการเลื่อนออกไปนะคะหรือไม่เป็นตามแพลนนะคะหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้นะคะช่วงจังหวะเวลานี้ก็พยายามเตรียมพร้อมนะเอาละต่อมานะคะลัคนาราศีมังกรนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสองธันวาคมถึงยี่สิบเอ็ดมกราคมค่ะนะคะอาทิตย์นี้เป็นช่วงที่ดีมากๆนะหากคุณต้องการที่จะวางแผนทางการเงินใหม่ถ้าช่วงที่ผ่านมาชาวมังกรหลายๆคนรู้สึกถึงปัญหาหรือการเงินไม่เป็นไปอย่างที่คาดไว้หรือมีความรู้สึกว่าการวางแผนทางการเงินของเรานี่มัน มันมันไม่ได้ผลนะคะแล้วหลายๆคนแม่หมอมีความรู้สึกว่าช่วงที่ยูเรนัสกับเสาร์ทำมุมถึงกันในหลายๆคนต้องการอิสระทางการเงินน่ะนะคะดังนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่ดีมากถ้าคุณจะมาวางแผนจริงจังเกี่ยวกับการเงินและรายได้ของคุณเพื่อให้ชีวิตของคุณมีอิสระทางการเงินมากขึ้นช่วงจังหวะเวลานี้ดีค่ะนะคะแล้วอาทิตย์นี้คุณก็อาจจะทำเรื่องเหล่านี้ด้วยนะคะต่อมานะคะชาวลัคนาราศีกุมนะคะหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสองมกราคมถึงยี่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะคะอาทิตย์นี้นะคะคุณจะรู้สึกอย่างมากถึงความต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนะคะบางสิ่งบางอย่างในชีวิตหรือการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะหรือการเปลี่ยนแปลงการแสดงออกหรือต้องการให้คนเนี่ยนะคะมองเห็นเราในในรูปแบบใหม่เนี่ยนะคะหลายๆคนอาจจะต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงภาพพจน์ของตัวเองหรืออยากจะให้ทุกคนมองเห็นเราใหม่ในแบบใหม่ในสิ่งที่เรา ในสิ่งที่เราเป็นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าฉันไม่ใช่คนเดิมแล้วนะในช่วงจังหวะเวลานี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะในอาทิตย์นี้อาจจะอาจจะเป็นแบบนี้นะแล้วก็รวมไปถึงเป็นช่วงที่คุณจะค่อนข้างกล้าที่จะแสดงออกทางความคิดและความต้องการของตัวเองเป็นพิเศษนะช่วงจังหวะเวลานี้ก็อาจจะมีความรู้สึกเหมือนหัวปฏิวัติเป็นพิเศษนะอยากจะเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างแบบโอ้โหมากๆแบบนี้นะคะอาทิตย์นี้ ต่อมาลัคนาราศีมีนนะคะหรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์ถึงยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะคะจังหวะเวลานี้เป็นช่วงอาทิตย์ที่ชาวราศีมีนหลายๆคนอาจจะรู้สึกถึงความวุ่นวายใจค่อนข้างมากนะคะ และเอ่อเป็นและเป็นช่วงที่ต้องการราศีมีนหลายๆคนอาจจะต้องการแสดงออกสิ่งที่เก็บมานานนะคะมีมันมีความรู้สึกเหมือนช่วงจังหวะเวลานี้เหมือนเอ่อหลายๆคนนะชาวลัคนาราศีมีนอาจจะรู้สึกว่า เป็นจังหวะที่มีความรู้สึกเหมือน เอออาทิตย์นี้อยู่ดีก็รู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องทนกับสิ่งนี้ทำไมฉันถึงทนมานานจังงั้นช่วงจังหวะเวลานี้ฉันไม่ทนแล้วละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆคนอาจจะมีความรู้สึกแบบนี้และเป็นไปได้สูงมากเพราะเดือนนี้เป็นเดือนที่สิบสองนะคะเป็นเดือนเกี่ยวกับการ escape และ sacrifice นะนะคะหลายๆคนช่วงจังหวะเวลานี้เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกเหมือนว่าฉันเสียสละกับบางสิ่งบางอย่างมากเกินไปแต่ไม่มีคนมองเห็นหรือมีความรู้สึกเหมือนแบบว่าฉันอยากจะหลีกหนีบางสิ่งบางอย่างแล้วอยากจะไปมีชีวิตกับตัวเองอยากจะแบบมีเวลาของตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะช่วงจังหวะเวลานี้อาจจะเป็นแบบนี้นะคะในอาทิตย์นี้ โอเคนะคะเอาล่ะครบแล้วทั้งสิบสองราศีนะคะเอาล่ะนะคะสุดท้ายนี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีนะอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe ให้แม่หมอด้วยนะนะคะแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่นะคะในใน weekly forecast แบบนี้นะคะเอาล่ะนะคะสวัสดีค่ะ